บุรีรัมย์ขยับโควต้าต่างชาติรายแรก โรเบิร์ตเบลเออร์ไม่อยู่ในแผนเลก 2 กระแสแรงในรั้วถิ่นช้างอารีนาเมื่อมีรายงานว่าโรเบิร์ตเบลเออร์กองหลังชาวเยอรมันวัย 29 ปี เตรียมอำลาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลังไม่อยู่ในแผนการทำทีมของสโมสรในช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาลนี้ แนวรับชาวเยอรมันย้ายมาร่วมทัพปราสาทสายฟ้าในฤดูกาล 2025/26 และได้รับโอกาสลงสนามไปทั้งหมด 11 นัดจากทุกรายการ ก่อนจะหลุดจากทีมชุดแข่งขัน ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ท่ามกลางกระแสข่าวเกี่ยวกับอนาคตที่ยังไม่ชัดเจน ล่าสุดมีรายงานว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตัดสินใจเดินหน้าเสริมแกร่งในตำแหน่งแนวรับต่างชาติเรียบร้อยแล้ว ด้วยการคว้าตัวเอดูอาโด มันชา เซนเตอร์แบ็กชาวบราซิล เข้ามาเป็นตัวแทน ส่งผลให้โรเบิร์ตเบลเออร์กลายเป็นแข้งโควต้าต่างชาติรายแรกที่ไม่ได้ไปต่อกับทีมในซีซั่นนี้ การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวถือเป็นการขยับตัวครั้งสำคัญของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันในช่วงเลก 2 ทั้งในศึกไทยลีก รวมถึงรายการใหญ่ระดับทวีปอย่าง ACL Elite ที่ยังเหลืออยู่ในฤดูกาลนี้ ทั้งนี้ต้องติดตามต่อไปว่าโรเบิร์ตเบลเออร์จะเลือกเส้นทางค้าแข้งต่อไปกับสโมสรใด หลังกลายเป็นแข้งต่างชาติรายแรกที่ต้องโบกมือลาถิ่นปราสาทสายฟ้าในฤดูกาลปัจจุบัน บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเซ็นสัญญาอาชีพคู่แฝดดาวรุ่งวัย 16 ปี ผลิตผลอะคาเดมี่ ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดประกาศข่าวดีอย่างเป็นทางการ ด้วยการมอบสัญญานักฟุตบอลอาชีพให้กับสองพี่น้องฝาแฝดดาวรุ่ง พานุวิจยาคม และพานุพงษ์จยาคม วัย 16 ปี เป็นครั้งแรกในชีวิตค้าแข้ง ทั้งสองคนเติบโตมาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอะคาเดมี่ตั้งแต่ระดับเยาวชน และแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการที่โดดเด่น จนได้รับความไว้วางใจจากสโมสร ให้ก้าวขึ้นสู่การเป็นนักเตะอาชีพอย่างเต็มตัว บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้แสดงความยินดีกับเคนและคุณสำหรับความสำเร็จครั้งสำคัญ พร้อมยืนยันว่าการเซ็นสัญญาครั้งนี้ สะท้อนถึงแนวทางของสโมสร ในการผลักดันและสร้างนักเตะสายเลือดใหม่จากระบบอะคาเดมี่อย่างต่อเนื่อง การก้าวขึ้นมาของสองพี่น้องฝาแฝดถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของอะคาเดมี่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดและเป็นสัญญาณที่ดีต่ออนาคตของวงการฟุตบอลไทยในระยะยาว
การท่าเรือจัดหนัก เปิดตัว 2 แข้งจาก BG และบุรีรัมย์เสริมเกมรุกเลก 2 การท่าเรือ FC เดินหน้าเสริมทัพอย่างจริงจังรับศึกฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล 2025/26 ในช่วงเลกที่ 2 ด้วยการเปิดตัว 2 นักเตะแนวรุกดีกรีทีมชาติไทย ได้แก่ ศิวกรเตียตระกูล และอาทิตย์เบิร์กเข้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ ภายใต้การคุมทัพของกุนซือใหญ่อเล็กซานเดรกามา ดีลแรกคือการคว้าตัวศิวกรเตียตระกูล กองกลางวัย 31 ปี ที่เพิ่งแยกทางกับ BG ปทุมยูไนเต็ด โดยเลือกย้ายมาสวมยูนิฟอร์มสิงห์เจ้าท่า ท่ามกลางความสนใจจากหลายสโมสร การย้ายทีมครั้งนี้ยังถือว่าเป็นการกลับมาร่วมงานกับอเล็กซานเดรกามาอีกครั้ง หลังทั้งคู่เคยประสบความสำเร็จร่วมกันอย่างยิ่งใหญ่กับเชียงรายยูไนเต็ดด้วยการคว้าแชมป์รวมถึง 4 รายการ ขณะเดียวกัน การท่าเรือ FC ยังเสริมแนวรุกเพิ่มเติมด้วยการยืมตัวอาทิตย์เบิร์ก แนวรุกวัย 27 ปีจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจนจบฤดูกาล ดาวเตะลูกครึ่งไทยนอร์เวย์รายนี้ เคยทำผลงานโดดเด่นกับนครปฐมยูไนเต็ด จนมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในยุคของมาโน่โพกิ้ง อาทิตย์เบิร์กมีจุดเด่นในเรื่องความอเนกประสงค์ สามารถลงเล่นได้หลายตำแหน่งในแนวรุก ทั้งกองหน้า กองกลางตัวรุก และริมเส้นทั้งสองฝั่ง ซึ่งคาดว่าจะเข้ามาเพิ่มมิติและความหลากหลายให้กับเกมรุกของการท่าเรือ FC ในช่วงเลกที่ 2 ได้อย่างน่าสนใจ
การท่าเรือโดนปรับแพ้ True Bangkok พลิกเข้ารอบ 16 ทีม FA คัพ คณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทมีมติลงโทษการท่าเรือ FC ปรับแพ้ในศึกฟุตบอลช้าง FA คัพ 2025/26 รอบ 32 ทีม หลังตรวจสอบพบว่าส่งผู้เล่นต่างชาติลงสนามเกินโควต้าที่กำหนด เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในเกมที่สิงห์เจ้าท่าเปิดบ้านเอาชนะ True Bangkok United 2-0 แต่ภายหลังการแข่งขัน สโมสร True Bangkok ได้ยื่นเรื่องร้องเรียน เนื่องจากการท่าเรือส่งนักเตะต่างชาติที่ไม่ใช่อาเซียนลงสนามพร้อมกันถึง 6 คน ซึ่งเกินโควต้า 5+2 ตามระเบียบการแข่งขัน ล่าสุดคณะกรรมการพิจารณาแล้วเห็นว่า การท่าเรือ FC กระทำผิดระเบียบว่าด้วยการส่งนักกีฬาที่ไม่มีสิทธิ์ลงทำการแข่งขัน จึงมีคำสั่งปรับแพ้ 0-3 ตามบทลงโทษที่กำหนดไว้ ล่าสุดคณะกรรมการพิจารณาแล้วเห็นว่า การท่าเรือ FC กระทำผิดระเบียบว่าด้วยการส่งนักกีฬาที่ไม่มีสิทธิ์ลงทำการแข่งขัน จึงมีคำสั่งปรับแพ้ 0-3 ตามบทลงโทษที่กำหนดไว้ ผลจากการตัดสินดังกล่าวทำให้ True Bangkok United ได้รับการเปลี่ยนผลการแข่งขันเป็นฝ่ายชนะ และผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายช้าง FA คัพ 2025/26 แทนที่การท่าเรือ FC ที่ต้องยุติเส้นทางในรายการนี้อย่างเป็นทางการ